สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องหงฟ้า Channel นะคะทุกคนค่ะ ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ คือ ทุกคนค่ะ ทุกคนจำคลิปก่อนหน้านี้ที่หงได้ลงไปก่อนได้ไหมคะ คลิป สาวใต้ถิ่นอีสาน EP 7 นะคะ ที่หงได้ทำคลิปแบบ บ่นไปเรื่อย ที่ถ่ายไปบ่นไปบ่นว่าเหงาบ่นว่าเบื่อคิดถึงบงคิดถึงบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนคือผมมั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูไปแล้ว คือตอนแรกก็ มันจะแทบจะไม่มีอะไรไม่ได้อะไรเลยนะคะทุกคน คือมีตอนเที่ยงคืน มีคนคนนึงทักมาหาหง ทักมาหงคือผู้บอกเป็นเพื่อนสาวได้ไหม คือตอนนี้แทบจะเป็นเพื่อนสาวแล้วอะค่ะ <laughs> อาการหนัก คือทักมาหาหงทักมาว่าแบบว่า สวัสดีผจก.คงรู้กันแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีผจก.นี่หมายถึงใคร <laughs> ผจก.เหงาเหรอ เบื่อเหรอ อะไรประมาณนี้ ถ้าเหงาคิดถึงผมได้นะ ประมาณนี้นะเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้ว่าน่าจะเป็นใคร <laughs> คือทักมาหยอดทักมาถามถ่ายอย่างเงี้ย แล้วก็ เดี๋ยวนี้บอกว่าถ้าเบื่อถ้าเหงาอ่ะ ดูคลิปนี้เดี๋ยวผมส่งอะไรให้ดู แต่ บอกว่า ห้ามไม่ใครดูนะ ห้ามบอกใครนะ รู้กันแค่2คน ตอนนั้นเริ่มตื่นเต้นแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าพอพูดว่า ห้ามบอกใครนะ รู้กันแค่2คนเนี่ย แล้ว แกก็ส่งคลิปนี้มาให้ คลิปนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน คลิปนี้ รู้ พอเป็นน้ำจิ้ม พอเป็นน้ำจิ้ม รู้เลยใช่ไหมว่าใคร เพื่อนสาวหง ตอนนี้แทบจะเป็นเพื่อนสาวกันแล้วค่ะ คือก็ส่งมาให้ดู เดี๋ยวหงขึ้นให้ดูนะ มีทั้งข้อความแล้วก็เป็นคลิป ตอนแรกก็ ดูขำๆ ไม่ได้อะไรหรอก แต่คือดูไปดู10รอบ ขำ10รอบ ผมไม่รู้นะว่าทุกคนจะขำเหมือนหงนะ คือมันก็สนุกสนุกตลกตลกก็เลยค่ะ เดี๋ยวหงขึ้นให้ดูว่าเป็นยังไง
ฟังเสียงลมหนาวดีดเสียงเบาสั่นคอยแห้ง มาสั่งคิดถึงสาวแป้ง คอนสิแจ้งคือทอ หน้ามน จากไปเฮ็ดงานหาดใหญ่อยู่แถวฝั่งทน ทิ้งอายไว้เมืองอุบล ย้อนความจนมาแล้วพี่ลา ปีนึงแล้วละเนาะที่เฝ้ารอยังบ่เห็นหน้า เฮ็ดหยังอยู่น้อน้องลาบ่ส่งข่าวมาเป็นตาหน้านา ใส่มาไปถึง ทันทีสิบอกพี่ชายหลุดเลยมาถึงปีปลายแป้งกระดาษเมื่อสร้างบ่จือ สัญญา บอกว่าสิมา ต่อมหกของอสน แล้วน้องเกินที่ซื่อ
เคยสัญญา เมื่อคราว
เที่ยวแก่งสะ เอาละ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะได้เห็นคลิปแล้วใช่ไหม คุณรามินคะผมไม่ได้บอกทุกคนนะคะผมไม่ได้บอกจริงๆนะ ขอแค่ให้ทุกคนดู อย่าโกรธหงนะ คือ ดู10รอบผมก็ขำ10รอบ คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะคะ ก็ไม่ได้คิดจริงคิดว่าแกก็จะส่งมาแก้กันแหละ <chuckles> แต่มันก็ขำอ่ะ แล้วแกว่าที่แกว่าไม่ให้บอกใครเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีใครนับถือความเป็นอาจารย์ ล่าสุดได้เพื่อนสาวเพิ่มเลยเนาะ <chuckles> ตอกย้ำอีกสักรอบ พลิ้วมาก เอวพลิ้วมาก มือไม้มาเต็ม inner เต็ม สร้างความสุขให้คนดู คุณรามิน ไม่โกรธกันเนาะ อ๋อ พลิ้วพลิ้วดูเอวดูเอวดูเอว ดูเอว อ๋อโอเคค่ะทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรมากจริง แล้วก็ขอย้ำอีกทีว่าคุณรามินค่ะหงไม่ได้บอกทุกคนนะ หงไม่ได้บอกจริงๆ โอเค เห็นว่ามันขำๆตลกๆเฉยๆก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูกัน ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หงได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ทางค่ายก็ยังเงียบๆอยู่ไม่มีอะไรตอนนี้ก็ฝนตกหนักมาก ไม่ได้ทำคลิปเลย คืออะไรที่สามารถพอที่จะเป็นคอนเทนต์ได้ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามที่จะลงคลิปบ่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาดูผมค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ